สวัสดีครับ จากคลิปก่อนนะครับที่คำนวณต้นทุนนะครับในการทำหลังคาโรงเรือนนะครับ อันนี้นะครับเราอยู่อีกส่วนหนึ่งเนาะไม่มีหลังคาโรงเรือนพลาสติกนะครับแต่ว่าก็มีแผนที่จะทำอ้อมีอยู่แปลงหนึ่ง อันนี้เป็นแปลงผักอนุบาลนะครับทำหลังคาพลาสติกเนาะก็ต้นทุนนะครับที่เราคำนวณรอบที่แล้วนะครับ คือต้นทุนของเหล็กนะครับในการสร้างโรงเรือนปลูกผักนะครับ แบบขนาด2คูณ6เมตรนะครับก็ ต้นทุนนั้นคือแค่ค่าเหล็กนะครับ จะมีต้นทุนอื่นที่แฝงเข้ามาด้วยนะครับ ค่าแรงนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ค่าเหล็กทั้งหมดนะครับ8เส้นก็อยู่ที่เท่านี้นะครับ เราตีเฉลี่ยเส้นละ150 บาทนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นค่าอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ค่าใบตัดนะครับ ค่า ธูปเชื่อมนะนี่ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีค่าเครื่องเชื่อมด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องเชื่อมนะก็ราคาประมาณนี้นะครับ เครื่องตัดด้วย เครื่องตัดก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าทำไม่เยอะนะครับ อาจจะจ้างทีมงานรับเหมานะครับทำอาจจะได้ราคาที่ถูกกว่านะครับสำหรับการทำเองเนาะแต่สำหรับผมก็คือทำค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ซื้ออุปกรณ์มาครับเครื่องตัดเครื่องเชื่อมก็มีหมด ก็จะเสียต้นทุนเรื่องค่าเหล็กนะครับ ค่าของต่างๆนะครับโอเคครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะครับ คือต้นทุนของเรื่องเวลานะครับ เน้นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วก็การใช้งานเป็นหลักเนาะโอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับขอบคุณครับ แล้วก็มีค่าหลังคาพลาสติกด้วยนะครับ1แผ่นนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ